รายการเลยเนาะเมื่อกี้
โอ้โห
อืม
แม่คะพอจะมีเหลือๆสักสักแบงค์สองแบงค์ไหมคะแม่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราให้คุณไรอัน นะคะ
เซลฟี่สักหนึ่ง
อ๋อถ่ายรูปใช่ไหมคะโอเค
ครับนิดนึงนิดนึง
เพราะว่าคุณแม่นะคะ คุณแม่เปย์ไปเยอะมากเลยค่ะวันนี้ โอ้โห แน่นมากเลยค่ะ <laughs> เปย์ไปเยอะมากนะอ่ะเดี๋ยวเราจะนะคะ เก็บภาพนิดนึงค่ะ เก็บภาพนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวช็อตนี้ขออนุญาตเก็บภาพนิดนึงนะคะ ระหว่างนี้ ใครที่อยากได้ของรางวัลนะคะ จากคุณไรอันค่ะ ขอเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยรับของรางวัลใด ๆนะคะ จากเรานะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยรับของรางวัลนะคะ สามารถเล่นเกมกับเราได้ส่วนท่านที่เคยได้รับของรางวัลแล้วขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะคะ สำหรับลูกค้าที่มีบัตร Wisdom ค่ะ Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Precious นะคะ หรือบัตรพรีเมียร์ค่ะ ติดต่อทีมงานเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้คุณไรอันนะคะ เก็บพวงมาลัยสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปแจกของรางวัลหรือบัตรพรีเมียร์สิบท่านแรก สิบท่านแรก เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราให้คุณไรอันนะคะซับนงซับหน้ารอสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ซับหน้ารอสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวฉันเรียกนะคะ มากี่ท่านแล้วคะสามนะคะ เดี๋ยวรอคุณไรอันสักครู่หนึ่งนะคะ บัตร credit card ห้าใบ บัตร credit card ห้าใบจะเป็นหน้าบัตรเครดิตของธนาคารอะไรก็ได้ แม่จ๋า คนที่ขึ้นมารับของรางวัลนะคะ รับของรางวัลรับที่มือจากคุณไรอันเสร็จแล้ว ต้องลงทะเบียนและตรวจผิวหน้าให้เราด้วยนะคะนะคะ ขอความร่วมมือนะคะลูกค้า เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โห หล่อแล้วเสียงไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
<laughs> ไม่มีอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราให้คุณยืนยืนรอหล่อๆก่อนระหว่างนี้นะคะ ยืนตรงนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยุ้ยขออนุญาตยืนฝั่งนี้นะคะ อ่ะมา ใครมีบัตร credit card ค่ะ กี่ท่านละคะ บัตร credit card ตรวจสอบให้พี่ด้วยนะคะ เพราะว่าป้องกันนะคะ ลูกค้าไม่วนบัตรไม่เวียนบัตรนะคะ แม่เนื่องจากว่าเดี๋ยวบัตรหายมันเคยมีเหตุการณ์ แล้วบัตรหายแล้วเดี๋ยวหนูรับผิดชอบไม่ไหวนะคะ โอเค พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านแรกค่ะ เชิญเลยค่ะ เก็บบัตรเลยค่ะเอาคุณแม่รองเท้าไว้ไหนคะ <laughs> คุณแม่มาเท้าเปล่าเลย
ฮะครับเป็นคนติดดินครับ
อ๋อเป็นคนติดดิน โอเค เชิญตรงนี้เลยค่ะ
ตรงกลางเลยครับแม่ ครับเอาไปใส่น้ำนะแม่นะไม่ใส่อย่างอื่นนะ
อ่าใส่น้ำนะ ใส่ได้หมดอ่ะ น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มเก๊กฮวยลำไยสไปได้หมดนะคะ
ใช่ คนนี้คนนี้เขาชอบลำไยบูดลำไยมีฟอง
เอากินแม่ชอบกินน้ำอะไร
ลำไยบูด
อ๋อ <laughs> รู้อีก แหมคุณก็รู้อีกว่าแม่ชอบกินลำไยบูด
ใช่เพราะว่าไปบ่อยแล้วก็บางทีก็ตาปลือมั่งตาแดงมั่ง
อ๋อ
คุณครับ
แม่ง่วงไงแม่มารอคุณ
ง่วงง่วง
คุณแม่ขามาฝั่งนี้เลยค่ะแม่แม่แม่
ใช่ ครับ เห็นไหมล่ะ
ลงฝั่งไหนคะเอา ลงฝั่งนู้นเลยค่ะ ลงฝั่งนู้นเลยค่ะ โทษทีค่ะ โทษที ขึ้นฝั่งนี้ลงฝั่งนู้นนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มา ใครมีบัตร credit card ห้าใบมาเลยค่ะ หรือจะเป็นบัตร Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Precious นะคะ หรือจะเป็นบัตรพรีเมียร์ค่ะ แล้วก็ลูกค้าต้องลงทะเบียนตรวจผิวหน้ากับเราเท่านั้น ถ้าลูกค้าไม่ทำตามกติกาที่เรากำหนด ขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการแจกของรางวัลนะคะ นะคะ ขออนุญาตในการสงวนสิทธิ์แจกของรางวัลนะคะ อันนี้แจ้งไว้แล้วนะ ทุกคนนะ ห้ามฟุ้งฟิงงงงิงงอแง ส่งแก้วให้พี่เขาเลยลูก เชิญค่ะ มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ท่านต่อไปค่ะ บัตร credit card ห้าใบมีไหมคะ บัตร credit card ห้าใบโชว์แค่บัตรเท่านั้นนะคะ โชว์แค่บัตรเท่านั้นค่ะ น้อง consult อยู่ตรงนี้ ส่งลูกค้าตรงนี้แล้วไปรอรับฝั่งนู้นเลยค่ะ รอรับฝั่งนู้นเลยค่ะ บัตร Wisdom ค่ะ Beyond ค่ะ เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี
ครับ
Signature เค ที ซี Precious บัตร Premier มีอีกไหมคะ หรือจะเป็นบัตร credit card ห้าใบค่ะ เหลืออีกกี่รางวัลคะบอกพี่ด้วย เหลืออีกกี่รางวัลคะบอกพี่ด้วยค่ะ อีกหกท่านค่ะ ระหว่างนี้ เอฟ ซี แม่แม่จ๋าอยากถ่ายรูปถ่ายรูปคุณไลอันได้เลยนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้เขายืนหล่อ เพราะว่าเมื่อกี้นี้อาจจะแบบร้องเพลงมีแบบอ้าปากบ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราให้เขายืนหล่อเพลินๆก่อนนะคะ ยืนหล่อสู้สายตาแม่ๆไปก่อนนะคะ เออฟังเพลงไปเยอะแล้วให้เขาให้เขายืนเก๊กหล่อๆบ้าง Wisdom Beyond เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime กรุงศรี Signature เค ที ซี Precious นะคะ บัตรพรีเมียร์ consult มาตรงนี้ให้พี่หน่อยค่ะ มาตรงนี้ให้พี่หน่อยค่ะ ลูกค้ามาตรงนี้หมดเลย ให้เจ้าหน้าที่พามานะคะ consult มาตรงนี้เลยค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ มา คนไหนคะ ไปรับตรงนู้นหนึ่งคนค่ะ ไปรับตรงนู้นหนึ่งคนค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ คนนี้หอมตันสุดฤทธิ์เลย
อ่าโอเค นะคะช่วยพี่ดูด้วยเพราะพี่เพราะพี่ตามองไม่ค่อยดีนะคะ
หอมตันเลยวันนี้
ไม่รู้ไปตรงไหนแล้ว โอเค บัตร credit card ห้าใบค่ะ แม่แม่ค่ะมากับคนไหนไปลงทะเบียนกับคนนั้นนะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ
เหลืออีกกี่คะสามท่านสุดท้ายค่ะสามท่านสุดท้ายค่ะนะคะ อ่าเชิญเลยค่ะ เป็นบัตรห้าใบค่ะบัตร credit card ห้าใบค่ะ บัตร credit card ห้าใบถ้าไม่มี Wisdom Beyond First Prime Premier Signature เค
เชิญครับ
ที ซี Purchase หรือบัตร Premier ขอเป็นบัตร credit card ห้าใบค่ะเป็นบัตรอะไรคะ
อ๋อ บัตรหนู
เก็บได้เลยค่ะพี่เก็บได้เลยค่ะ แล้วลูกค้ารับของรางวัลแล้วรบกวนตามน้องไปลงทะเบียนแล้วตรวจหน้าด้วยนะคะถ้าลูกค้า ไม่สะดวกตรวจผิวหน้านะคะรบกวนลูกค้าอย่าขึ้นมานะโอเค ตอนนี้เหลือหนึ่งรางวัลสุดท้ายค่ะ หนึ่งรางวัลสุดท้ายค่ะมา โอเคหมดแล้วนะคะปิดแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะขึ้นมาเลยค่ะหมดแล้วค่ะเป็นพี่ผู้หญิงคนนี้ท่านสุดท้ายนะคะเชิญเลยค่ะ อย่าลืมนะคะแม่ๆทุกคนลงทะเบียนแล้วรับของรางวัลแล้วอย่าลืมลงทะเบียนแล้วตรวจผิวหน้าให้หนูด้วยนะคะขอความร่วมมือนะคะลูกค้าต้องทำตามกติกาของเราด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะได้เลยครับ
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะเหนื่อยไหมคะร้องเพลงสิบเอ็ดเพลง
พี่ว่ามันเหนื่อยไหมสิบเอ็ดเพลง
พี่พูดแค่ สองสาม นาทีพี่ก็เหนื่อยแล้ว
ได้อยู่ครับชินชินแล้ว
พูด อ๋อชินแล้วนะ
ครับ
ยากไหมกว่าจะแบบ มาขนาดนี้
โอ้ยยากครับก็ หลายปีอะครับตั้งแต่เด็กๆก็ไต่เต้าแบบฟันฟันฝ่าอุปสรรคมาต่างๆก็ถึงปัจจุบันนี้
แต่ว่าก็แบบว่ามีแฟนๆนะคะแม่ๆทุกคนก็แบบต่างแบบให้กำลังใจนี่บางเขามาร้องแต่ห้างยังไม่เปิดเลยนะ
ใช่ครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียม
อ่า
ธรรมเนียมของ เอฟ ซี ผมคือจะมาตั้งแต่งานแบบ งานเราไม่เริ่มเลยเลย
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
ใช่
แบบแล้วแม่แม่
มาตั้งแต่น้ำค้างยังไม่หยดลงพื้นเลยอ่ะ
แม่สตรองมาก โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอเคค่ะเยี่ยมค่ะสุดยอดนะคะถามความรู้สึกนิดนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบวันนี้แบบได้เป็นเกียรติแบบว่าเป็นแขกรับเชิญของเราในงาน
ใช่ ครับ
LUZERN CLINIC
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับมาในงานนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยนะครับที่ยังแบบมีผู้ใหญ่เอ็นดูเราเมตตาเรานะฮะแล้วก็ดีใจที่
อืม
เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจเราเยอะๆด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็จริงๆรู้สึกว่าวันนี้ก็เต็มอิ่มกันแหละนะคะจุใจกันหลายๆคนนะคะช่วงนี้มีผลงานมีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตไหมคะ
เต็มอิ่ม ช่วงนี้เหรอครับก็ยังมีรายการครับไม่หมดหนี้มหาโชคครับหกโมงเย็นจันทร์ถึงพฤหัสครับผมแล้วก็ในส่วนของละครก็ยังบอกไม่ได้ครับรอประกาศอีกทีหนึ่งว่าเมื่อไหร่จะ on air นะฮะแล้วก็เพลงใหม่ก็ยังอุบไว้ก่อนครับผมประมาณนี้ฝากรายการไว้ก่อนนะฮะ
อืม ค่ะ อ่ะ โอเคก็ไปติดตามกันได้นะคะฝาก support กันด้วยนะคะกับทางคุณไรอันนั่นเองนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยนะคะโหมาร้องเพลงจัดเต็ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สิบเอ็ด ซิงเกิลนะคะกันไปแบบจุๆเลยนะคะ
ครับผม
เอาละค่ะเดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวให้คุณยืนหล่อๆตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะถัดไปค่ะจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญค่ะหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะคะขึ้นมอบช่อดอกไม้ค่ะให้กับคุณไรอันค่ะเรียนเชิญ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยค่ะ ขยับขึ้นหน้านิดนึงค่ะนะขยับขึ้นหน้านิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอขอบพระคุณหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะคะที่วันนี้ให้เกียรตินะคะ มาร่วมชมนะคะคุณไรอันด้วยค่ะและถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะลูกค้า วี ไอ พี ค่ะท่านแรกค่ะคุณสุชินค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะคุณสุชินค่ะ ไหวไหมคะเชิญค่ะ นี่แหละค่ะลูกค้า วี ไอ พี ของเรานะคะที่ให้การสนับสนุนนะคะ คุณไรอันแล้วก็ LUZERN CLINIC ค่ะบอกได้เลยว่าถ้าไม่มี LUZERN CLINIC เราไม่ได้เจอคุณไรอันนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะขอขอบพระคุณคุณสุชินค่ะและถัดไปค่ะคุณนิตยาค่ะเรียนเชิญคุณแม่เลยค่ะ ไหวไหมคะเชิญค่ะ และขอขอบพระคุณนะคะคุณนิตยานะคะลูกค้า วี ไอ พี ของเราอีกหนึ่งท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะคุณไรอันและ LUZERN CLINIC เช่นเดียวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ อ่ะคุณแม่ด้านนู้นเลยค่ะ เชิญค่ะมีอะไรอยากจะฝากต่อส่งต่อแฟนๆอีกไหมคะ ได้เลยค่ะช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่ครับวันนี้และหมดเวลาแล้วครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณไรอันด้วยค่ะและลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญคุณไรอันที่บริเวณ
ขอบคุณหมอด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
photo backdrop นะคะตรงนู้นใช่ค่ะเดี๋ยวให้ทีมงาน
ตรงนู้นเนาะโอเค
escort เชิญคุณไรอันนะคะไปที่ photo backdrop ด้านล่างตรงนู้นนะคะเพื่อร่วมถ่ายภาพนะคะกับตัวแทนนะคะทีมผู้บริหารค่ะจากทาง LUZERN CLINIC นะคะรวมไปถึงไม่แน่ใจว่ามีนายอำเภอด้วยหรือเปล่านะคะเรียนเชิญได้เลยค่ะที่ photo backdrop นะคะเชิญเลยค่ะนิดนึงนะคะ เอฟ ซี ขอพื้นที่นิดนึงนะคะให้คุณไรอันได้มีพื้นที่เดินไปบริเวณด้านหลังนะคะแม่แม่ขอพื้นที่นิดนึงนะคะ เรียนเชิญนะคะ อ่ะโอเค ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนทีมผู้บริหารนะคะ ทุกท่านเลยค่ะนะคะ Manager Senior Manager Manager Area นะคะ ทั้งหลายนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ร่วมกับคุณไรอันค่ะที่ photo backdrop ได้เลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะรบกวนเอ่อขยับพื้นที่นิดนึงนะคะ ขอพื้นที่สำหรับสำหรับถ่ายรูปนะคะ ขอบคุณมากค่ะเอาละค่ะ และแน่นอนค่ะว่างานนี้นะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราจะได้เจอคุณไรอันแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะกับทาง LUZERN CLINIC ค่ะ คลินิกสุขภาพความงามนะคะครบวงจรค่ะที่วันนี้นะคะ ให้คุณไรอันนะคะได้มาเจอกับแฟนๆทุกท่านนะคะ ก็ฝาก support นะคะ คุณไรอันด้วยรวมไปถึงนะคะ LUZERN CLINIC ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเจอน้องไรอันดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็ติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ในรอบกิจกรรมพิเศษรอบนี้นะคะ หมดรอบการประชาสัมพันธ์แล้วเจอกันได้ใหม่ในรอบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ